วิชา วิจัยเบื้องต้น รหัสวิชา 30000-1302 บทที่ 2 การกำหนดปัญหาวิจัย นำเสนอโดย นางสาวนิจวิภา สังฆทิพย์ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด การเกิดขึ้นของปัญหา ถ้าจะถามว่าปัญหาเกิดขึ้นได้อย่างไร และเป็นปัญหาของใครนั้น เนื่องจากปัญหามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อกระบวนการศึกษา เพราะเปรียบเสมือนเป็นการจุดเริ่มต้นของการเดินทาง หรือเป็นประตูทางเข้าของอาคารหรือสถานที่ต่างๆ ดังนั้น การทำความเข้าใจกับการเกิดขึ้นของปัญหา จะช่วยให้ผู้วิจัยมีความชัดเจน และมีความเข้าใจในปัญหาวิจัยเป็นอย่างดี เมื่อใช้หลักเกณฑ์วิธีดำเนินการเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาปัญหา จะแบ่งออกได้ 3 รูปแบบคือ 1. ปัญหาเชิงวิจัย เป็นปัญหาที่มีรูปแบบที่น่าสนใจ คือ ถ้านับจากอดีตถึงปัจจุบัน สภาพของปัญหาจะยังไม่เกิดขึ้น เพราะสภาพที่ปรากฏกับสภาพที่คาดหวังไม่มีความแตกต่างกัน แต่ถ้านับจากปัจจุบันไปถึงอนาคต พบว่ามีปัญหาเกิดขึ้น ทั้งนี้เพราะมีความแตกต่างระหว่างสภาพที่ปรากฏกับสภาพที่คาดหวัง 2. ปัญหาเชิงป้องกัน เป็นปัญหาที่เกิดตลอดเวลานับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และปัจจุบันถึงอนาคต จะมีปัญหาเกิดขึ้นตลอด 3. ปัญหาเชิงพัฒนา เป็นปัญหาที่จะไม่เกิดขึ้นในอดีตถึงปัจจุบัน เพราะสภาพที่ปรากฏและสภาพที่คาดหวังไม่มีความแตกต่างกัน หรือถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น ก็เป็นการยากที่จะทำการศึกษา แต่ในอนาคตปัญหาเชิงพัฒนาเกิดขึ้นได้เนื่องจากสภาพที่ปรากฏและสภาพที่คาดหวังมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน วิธีการศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นอาจแบ่งปัญหาออกได้ดังนี้ 1. ปัญหาเชิงประจักษ์ เป็นปัญหาที่ต้องใช้ความรู้หรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ มาอธิบาย หรือกำหนดความสัมพันธ์ของสิ่งที่เป็นปัญหาและองค์ประกอบของปัญหาที่เกิดขึ้น 2. ปัญหาเชิงวิเคราะห์ เป็นปัญหาที่ต้องใช้การแจกแจงหรือแยกแยะให้เห็นว่ามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น และเหตุการณ์เหล่านั้นนำไปสู่ผลที่เกิดขึ้นอย่างไร เชื่อมโยงกันอย่างไร 3. ปัญหาเชิงปทัสถาน เป็นปัญหาที่ต้องใช้ความรู้และหลักการเชิงวิชาการมาประมวลเป็นข้อสรุปหรืออ้างอิง 4. ปัญหาเชิงประเมินค่า เป็นปัญหาที่ต้องอาศัยการตีความ หรือแปลความหมายสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับปัญหาว่าเป็นอย่างไร 5. ปัญหาเสนอมาตรการ เป็นปัญหาที่แสดงถึงสภาพที่ควรทำหรือไม่ควรทำในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับปัญหานั้น ลักษณะของปัญหาวิจัย ปัญหาวิจัยหมายถึงสิ่งที่ก่อให้เกิดความสงสัย ความอยากรู้คำตอบ กระบวนการในการหาคำตอบของปัญหาการวิจัยนั้น ต้องทำอย่างมีระบบ มีระเบียบแบบแผน และมีความน่าเชื่อถือ เช่น มีความสงสัยว่าทำไมชาวชนบทจึงมีความนิยมย้ายถิ่นเข้ามาหากินในเมืองหลวง หรือปัญหาของนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำนั้นเป็นเพราะอะไร หรือความอยากรู้ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ระบบการบริหารสถานศึกษามีประสิทธิภาพ การที่จะบอกว่าอะไรเป็นปัญหาวิจัยนั้น ผู้วิจัยสามารถพิจารณาจากลักษณะที่เกี่ยวข้องกันปัญหาวิจัยซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ปัญหาวิจัยจะต้องระบุหรือแสดงตัวแปรต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กัน โดยตัวแปรที่เป็นความสัมพันธ์กันเหล่านั้น อาจเปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่ ระยะเวลา และสิ่งแวดล้อม 2. ปัญหาวิจัยจะต้องให้คำตอบที่สามารถระบุได้ว่าเป็นปัญหาในลักษณะใด ได้แก่ ปัญหาเชิงประจักษ์ ปัญหาเชิงวิเคราะห์ หรือปัญหาเชิงปทัสถาน เนื่องจากผลการศึกษาของข้อมูลที่ใช้ในการศึกษามีความแตกต่างกันดังนี้ ปัญหาเชิงวิเคราะห์ เป็นปัญหาที่ผู้ต้องตอบอาศัยประสบการณ์จริงหรือเป็นหลักในการตอบปัญหาจะต้องมีความสัมพันธ์กับปรากฏการณ์ที่ผู้ตอบต้องเกี่ยวข้องกับปัญหาเหล่านั้นด้วย 1. เป็นปัญหาที่ต้องตอบอยู่บนความหมายของคำในข้อความต่างๆ ซึ่งข้อความโดยทั่วไปจะประกอบด้วยประธาน กิริยา และกรรม 2. เป็นปัญหาที่ต้องตอบอาศัยการตัดสินใจทางค่านิยมเป็นหลัก ในการตอบปัญหาลักษณะดังกล่าวมีบทบาทสำคัญในการวิเคราะห์แนวคิดทางสังคม การตัดสินใจทางค่านิยม คำถามที่จะนำไปสู่การได้ข้อมูลมาเพื่อวิเคราะห์ แบ่งออกได้สองประเภทคือ 1. คำถามประเภทประเมินค่า 2. คำถามประเภทเสนอมาตรการ การกำหนดปัญหาเชิงปทัฏฐาน เป็นการตีค่าการกระทำต่างๆ ตามค่านิยมของผู้ตอบ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับทัศนคติหรือค่านิยมของผู้ตอบ ซึ่งเป็นเพียงความรู้สึกทางจิตของบุคคลที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เกิดจากประสบการณ์จริง วิธีการที่ผู้วิจัยนำมาใช้ในการปรับเปลี่ยนเชิงปัญหาเชิงปทัฏฐานหรือปัญหาเชิงประจักษ์คือ การใช้นิยามปฏิบัติและการกำหนดตัวชี้ของตัวแปรที่สิ่งระบุถึงสภาพของปัญหาและถูกนำมาใช้ในการศึกษา 3. กำหนดปัญหาวิจัยต้องมีคุณค่าทางวิชาการ ต้องสามารถศึกษาค้นคว้าได้อย่างเป็นระบบ และมีกระบวนการที่เป็นเหตุเป็นผล และเป็นไปตามข้อกำหนดของการวิจัย หลักเกณฑ์ในการกำหนดปัญหาวิจัย ปัญหาวิจัยมีความสำคัญที่สุดในการวิจัย เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาปัญหาต่างๆ ที่ผู้วิจัยสงสัยหรือไม่รู้และใคร่รู้คำตอบ ปัญหาวิจัยเป็นลักษณะที่เด่นชัดของปัญหาการวิจัย มีลักษณะที่เป็นเรื่องกว้างๆ ที่จะบอกให้ทราบว่าผู้วิจัยสนใจเรื่องใดในลักษณะใด เรียกว่า Problem Area ดังนั้นการเกิดขึ้นของสิ่งที่จะนำมาเป็นปัญหาวิจัย จะมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ความสงสัยในทฤษฎี ทฤษฎีคือข้อเสนอที่เกิดจากการคิดหรือจินตนาการอย่างมีเหตุผล เพื่อใช้อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น 2. เกิดขึ้นจากความขัดแย้งในข้อค้นพบ ในหัวข้อปัญหาวิจัยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจมีปัญหาหรือข้อสงสัยมากมายที่ยังไม่ชัดเจน 3. เกิดขึ้นจากความขัดแย้งในความคิดเห็นหาข้อยุติไม่ได้ ไม่ว่าสังคมวิชาการหรือสังคมทั่วไป ย่อมมีการแสดงความคิดเห็นที่วิพากษ์วิจารณ์ปรากฏการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นอยู่เสมอ 4. เกิดจากความขัดข้องในการปฏิบัติงาน ในกรณีของปัญหาที่วิจัยเกิดจากความขัดข้องในการปฏิบัติงานนั้น ตัวอย่างเช่น การทำงานมีปัญหาอุปสรรค ทำงานไม่สำเร็จตามเป้าหมาย ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ 5. เกิดความสงสัยว่าข้อค้นพบที่ผ่านมาขึ้นอยู่กับเวลาหรือไม่ ความสงสัยว่าข้อค้นพบที่ผ่านมาเกิดขึ้นอยู่กับเวลาหรือไม่ และยังเป็นจริงอยู่ต่อไปหรือไม่เมื่อเวลาผ่านไป หรือสภาพแวดล้อมต่างๆ เปลี่ยนแปลงไป 6. เกิดความสงสัยในวิธีได้มาซึ่งข้อความจากการวิจัยที่ทำมาแล้ว ข้อสงสัยในวิธีการได้มาซึ่งข้อความจากการวิจัยที่ทำมาแล้ว อาจจะต้องมีการตรวจสอบด้วยวิธีการใหม่ๆ เพื่อได้แก้ไขข้อผิดพลาดของวิธีการเก่าหรือมีเครื่องช่วยอำนวยความสะดวกในการค้นคว้าที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น รูปแบบของการกำหนดปัญหาวิจัย การหาคำตอบหรือการแสวงหาความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้วิจัยจะต้องใช้กระบวนการวิจัยเข้ามาช่วยในการค้นหาคำตอบ หรือการแสวงหาความรู้ในเรื่องใดที่เกิดขึ้นนั้น กรณีดังกล่าว ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดขั้นตอนหนึ่งของกระบวนการวิจัยคือ การกำหนดปัญหาการวิจัย ดังนั้นในการจะพิจารณาว่าอะไรเป็นรูปแบบของการตั้งปัญหาการวิจัย ผู้วิจัยสามารถพิจารณาได้จากหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ปัญหาวิจัยจะต้องแสดงความสัมพันธ์ของตัวแปรตั้งแต่สองตัวขึ้นไป เนื่องจากการวิจัยเป็นกระบวนการที่ใช้เพื่อการศึกษาตัวแปร และตัวแปรในที่นี้หมายถึงสิ่งที่ผู้วิจัยนำมาศึกษามีค่าตั้งแต่สองค่าขึ้นไปที่เปลี่ยนแปลงค่าได้ 2. ปัญหาวิจัยจะต้องเป็นข้อความที่ชัดเจนและไม่คลุมเครือ ข้อความที่บอกถึงปัญหาของการวิจัยนั้น อาจเป็นข้อความเชิงพรรณนา หรือเป็นข้อความที่เป็นรูปคำถามก็ได้ 3. ปัญหาการวิจัยต้องเป็นประเด็นที่สามารถหาคำตอบได้ การตั้งปัญหาจากการวิจัยขึ้นมาแล้วไม่สามารถหาคำตอบได้ จึงถือว่าไม่เป็นปัญหาของการวิจัย การหาคำตอบไม่ได้นี้หมายถึง การที่ผู้วิจัยไม่สามารถจะหาข้อมูลมาเป็นคำตอบได้ 4. มีความสำคัญและเป็นประโยชน์ เนื่องจากการวิจัยแต่ละครั้ง ผู้วิจัยต้องใช้งบประมาณ กำลังคน เวลา และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ในการดำเนินงาน ความสำคัญและประโยชน์นี้จะต้องมีการพิจารณาให้ไกลกว่าประโยชน์ที่ผู้วิจัยได้รับเพียงคนเดียว แต่ควรเป็นการวิจัยที่จะให้ประโยชน์หรือมีความสำคัญต่อสถาบันและสังคมเป็นสำคัญ แหล่งที่มาของปัญหาวิจัย ในการกำหนดปัญหาวิจัยเพื่อนำมาศึกษานั้น ผู้วิจัยอาจมีแหล่งที่จะช่วยให้สามารถพบปัญหา และเลือกปัญหา หรือกำหนดปัญหาการวิจัยหลายแหล่งดังนี้ 1. รายงานการวิจัยของคนอื่น รายงานการวิจัยของคนอื่น ๆ ที่พิมพ์เผยแพร่ออกมาแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในวารสารการวิจัยทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ปริญญานิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์ ซึ่งเป็นผลงานวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาของนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาโท และปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษา 2. การเตรียมงาน มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในขณะที่ทำงาน หรือการวางแผนทำงาน ซึ่งอาจไม่ราบรื่นเสมอไป 3. ความสนใจและประสบการณ์ของผู้วิจัย หัวข้อปัญหาที่จะทำการวิจัยนั้น บางครั้งอาจเกิดความสนใจของผู้วิจัยเอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปัญหาด้านวิชาการ ในสาขาที่วิชากำลังศึกษา หรือเรื่องที่ผู้วิจัยกำลังสนใจอยู่ 4. แหล่งทุนวิจัยและหน่วยงานที่สนับสนุน มักจะมีหน่วยงานบางหน่วยที่ต้องการผลการวิจัยในบางเรื่อง จึงเสนอเงินทุนเพื่อสนับสนุนการวิจัย แหล่งทุนประเภทนี้มักจะกำหนดแนวทาง หรือหัวข้อการวิจัยที่ต้องการ 5. การเข้าร่วมสัมมนาประชุมทางวิชาการ การเข้าร่วมสัมมนาประชุมทางวิชาการในเรื่องต่างๆ อาจช่วยให้พบปัญหาที่ควรทำการวิจัยได้ เพราะในการประชุมสัมมนาแต่ละครั้ง จะมีผู้เข้าร่วมประชุมนำเสนอข้อค้นพบในเรื่องต่างๆ วิชา ปกติผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆ มักจะศึกษาติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการศาสตร์สาขานั้นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จะมองเห็นภาพองค์ความรู้ของศาสตร์นั้นได้ค่อนข้างชัดเจน 7. หน่วยงานของผู้วิจัย หน่วยงานบางหน่วยงานมีหน้าที่จะต้องทำการวิจัยมักมีแผนงานกำหนดไว้อย่างชัดเจน ในรอบระยะเวลาหนึ่ง จะทำการวิจัยหัวข้อบางหัวข้อ หรือหน่วยงานที่ไม่ได้มีหน้าที่หรือการทำวิจัยโดยตรง ก็อาจมีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาวิจัยหาความรู้ในบางเรื่อง 8. ทฤษฎี การศึกษาทฤษฎีต่างๆ อย่างลึกซึ้ง ผู้วิจัยอาจเห็นความไม่สอดคล้องกันภายในทฤษฎี ระหว่างทฤษฎี หรือระหว่างทฤษฎีกับข้อเท็จจริง 9. การวิเคราะห์แนวโน้มของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น การวิเคราะห์แนวโน้มของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น สามารถเป็นที่มาของปัญหาวิจัยได้เช่นเดียวกัน โดยใช้กระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามสภาพเวลา 10. การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและหลักสูตร ในปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆ มีความสำคัญต่อการจัดศึกษาเป็นอย่างมาก เช่น การนำเทคโนโลยีในการศึกษามาสอน การปรับปรุงและระบบการเรียนการสอน ตลอดจนพัฒนาสื่อ วัสดุ และเครื่องมือต่างๆ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนมีการพัฒนาของการเรียนรู้ได้ยิ่งขึ้น